SHIBA INU จะทำลายสถิติสูงสุดในปี 2022 ได้หรือไม่ ฉะนั้นวันนี้เราไปติดตามข้อมูลหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามีหลายคำถามนะครับว่าตกลงแล้วอ่ะชิบะจะทำ all time high เท่าไหร่ในปี 2022 ผมต้องบอกงี้นะครับว่าเท่าไหร่ ฉะนั้นอันนี้เป็นความเห็นในข่าวและบทวิเคราะห์ด้วย ฉะนั้นคุณต้องยอมรับนะครับว่าอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ แต่สำหรับตัวช่องของเรานะครับ เราจะทำการสรุปกันอีกที ว่าชิบะมีโอกาสหรือเปล่าในปี 2022 คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมัน ซึ่งช่องเราบอกแน่นอน เอาละนะครับ ตอนนี้ SHIBA INU นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีคุณค่านะครับ มีวาฬช้อนตลอด และเป็นเหรียญที่ทุกคนต้องการเห็นการเติบโตของมัน ฉะนั้นตามกระดานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binace OKEx CoinGate Vigo CX Uphold อย่างเงี้ยนะครับ Coinbase KuCoin Kraken และ Gemini นะครับโหแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายก็ list เหรียญ SHIBA INU ทุกคนก็หวังว่าจะเก็บนะครับ และจะเห็นผลนะครับ การเติบโตแบบขั้นทวีคูณของมัน ในอนาคต ทุกคนเห็นหมด กระดานทุกกระดานชั้นนำเห็นหมดเลย ยิ่งมีกระแสของ Metaverse NFT กระแสของ GameFi กระแสของชิโบชินะครับ โทเค็นตัวใหม่ๆ กระแสของดาว กระแสของนู่นอันนู้นอันนี้ และกระแสของโรบินฮูดทุกคนหวังนะครับว่าชิบะเนี่ยจะทำ all time high ได้ตามกระแสเหล่านี้ ฉะนั้นล่าสุดนะครับชิบะยังอยู่การจัดอันดับที่ 10 ถึง 13 แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นความผันผวนเท่าไหร่ แต่ว่าในบทความนี้นะครับจัดอยู่อันดับที่ 14 ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 04 ตัว 3,085 ลดลง 1.55% ในแต่ละวันนะครับ และ 2.11% ในแต่ละสัปดาห์ตามข้อมูลของ Coin Market Cap นะครับ มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 16.9 พันล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังอยู่ ไกลจากเดิมนะครับที่ 41 พันล้านดอลลาร์นะครับผลกระทบเมื่อวันที่ 29 ตุลานะครับและยังเป็นคำถามอยู่ว่าตกลงแล้วชิบะจะกลับไปที่ราคา 0.04 ตัว 8,000 ได้หรือเปล่า แต่เอาล่ะนะครับในขณะนี้ก็มีคนตั้งคำถามมากมายนะครับว่าตกลงจะกลับไปที่ไฮเดิมชิบะจะกลับไปอยู่ที่ไฮเดิมหรือไม่ นะครับ ฉะนั้นทุกคนตั้งคำถาม และตอนนี้ พอเริ่มที่จะตัดช้อยต่างๆ ต่อไป นะครับ แล้วผลปรากฏว่า ตอนนี้ มีกระแสอะไรบ้าง ที่ยังอยู่นะครับและก็ยังเป็นตัวกระตุ้นของผู้ถือ มันคือการเผา นะครับ ผมต้องบอกว่าการเผานะ แต่ทุกคนอาจจะเห็นว่าการเผาเนี่ยไม่ได้มีการขยับราคาอะไร เพราะว่าเหรียญมันยังเยอะอยู่ ไม่ได้ละขยับราคาอะไรแต่มันเป็นการขยับพฤติกรรมของคนถือและวาฬ อย่าง Bigger Entertainment นะครับ Steven Cooper ก็ออกมา กาวมาเผากัน เร่งนะครับพอเขารู้ละว่าชิบะจะมีการเผา แต่การเผาเนี่ยมันต้องใช้ใจนะครับต้องใช้เวลา เพราะว่าการเผานะครับรวมถึงการรวบรวมของตัวไอ้ Market Cap เนี่ย มันจะทำให้ชิบะเนี่ยราคาเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้เร็วมากขึ้น ปัญหาก็คือว่า Market Cap นะครับมันเยอะ มันมีจำนวนหนึ่ง และถ้าเกิดเทียบอุปทานตอนนี้ ต้องเท่ากับ Bitcoin ถึงจะไปถึง1ดอลลาร์ได้ แต่อีกหน่อยเนี่ยไม่แน่ นะครับไม่มี อะไรที่แน่นอน เอาแหละนะครับเราจะเห็นนะครับในช่วง SHIBA INU มีการพุ่งขึ้นถึง 57% นะครับจาก 6 กุมภาพันธ์และ 8 กุมภาพันธ์ส่งผลให้ราคาสูงกว่า 0.04 ตัว 3,051 ดอลลาร์ นะครับและโซนอุปสงค์อยู่ที่ประมาณ 274 นะครับ 2,700 2,700 นะครับ 2,740 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับถึง 2,890 ดอลลาร์เป็นโซนที่ทุกคนอยากจะช้อนมากที่สุดตอนนี้ เอาแหละนะครับทิศทางตอนนี้นะครับเราก็เห็นกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะตกลงไปต่ำกว่า 2,740 ดอลลาร์ได้นะครับฉะนั้น ชิบะอาจจะมีการปรับฐานนะครับ อยู่ที่ 15% ตั้งระดับแนวรับอยู่ที่ 2,350 ดอลลาร์นะครับ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่ามันมีโมเดลตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Global In Out of the Money นะครับ หรือที่ตัวย่อว่า GIOM เนี่ย ที่พัฒนาโดย Into the Block ไอ Into the Block เนี่ยเป็นเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ทำการวิเคราะห์ทั้ง Bitcoin ทั้งคริปโตอะไรพวกนี้เขาจะมีการวิเคราะห์ตลอดเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นการวิเคราะห์ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Doge Baby Doge ด้วยนะครับ คือคนถือเท่าไหร่นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่ โดยใช้ค่านะครับของคนถือนั่นเอง แต่วันนี้นะครับ Into the Box นะครับ ให้แนวคิดขาลงระยะสั้นสำหรับโทเค็นอย่างชิบะนะครับ ที่ตัวบ่งชี้ไอตัวนี้นะครับว่ามันมีโอกาสที่จะโดนสนับสนุนนะครับ ไปที่ 1,500 ดอลลาร์นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถึงประมาณ 2,200 โดยมีช่วงอยู่ 1,500 ถึง 2,200 นะครับ ระบุอยู่ที่ประมาณ 134,230 รายการได้รับโทเค็นชิบะทั้งหมดประมาณ 502.58 นะครับล้านธุรกรรมนี้นะครับ อันนี้เขาก็ใช้เรื่องของความน่าจะเป็นนะครับว่าถ้าเกิดชิบะโดนทำลายราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ และหากตกอยู่ราคาช่วงที่กำหนดไว้แล้วนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าผู้ถือเหล่านี้จะรวบรวมโทเค็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการซื้อและช้อนชิบะมากขึ้นนั้นเขาหวังนะครับว่าชิบะเนี่ยจะตกไปที่ 1,500 ถึง 2,200 ถ้าตกไปราคานี้แล้วก็รับรองชิบะเนี่ยจะมีคนช้อนอย่างยกใหญ่เลยนะครับ ช้อนแกงกันเลย เหมือนบิตคอยน์นะครับ ที่ตอนกลางสัปดาห์ตกไปถึง 41,000 นะครับโอ้ยผมถ้าเกิดดูในข้อมูล MACD นะครับ และข้อมูลแรงซื้อของ Gate.io เนี่ยจะเห็นเลยว่า Bitcoin ใน Time Frame แบบ 15 นาทีรายชั่วโมง มีการช้อนถึง 80% และถ้าเกิดชิบะตกไปถึงราคานี้จริง ก็มีการช้อนและมีการกระตุ้น เขาก็บอกว่ามันมีได้ทั้งสองอย่างนะครับ คือว่าราคาเนี่ยมันจะกลับไปที่ 1,500 ถึง 2,200 จะมีการช้อนยกใหญ่ ถ้าราคาชิบะตกไปตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ากระแสของ Metaverse เนี่ย วาฬนะครับมีการช้อน แล้วปัญหาก็คือว่า สัญญาณ ตลาดกระทิงของเฉพาะเหรียญนี้มันกลับมานะครับ ชิบะเนี่ยมันอาจจะมีการขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 4,000 ดอลลาร์ 0.04 ตัว 4,000 ดอลลาร์นะครับ ในปี 2022 นะครับทำนายโดยสกอตนะครับเมเกอร์ผมอ่านชื่อมันไม่ออกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ ในพอดแคสต์ The Wolf of All Street นะครับเขาเชื่อว่าผู้ถือชิบะ มานานกว่า 1 ปีได้เพิ่มการถือครองของเขาขึ้นเรื่อยๆและเขาพบธุรกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่มี ชิบะในการถือครองมากกว่า 100,000 ดอลลาร์เผยเห็นว่าระดับกิจกรรมของสถาบันในเครือข่ายนะครับก็มีแนวโน้มว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะกลับออกมาเป็นสูงสุดก็เป็นไปได้ในปี 2022 ถ้า Roadmap หรืออะไรยังไม่เสร็จนะครับต้องรออย่างเดียวคือ Robinhood Robinhood นะครับจะทำให้ชิบะเนี่ยกลับขึ้นมาอันนี้ตามแพทตามการวิเคราะห์ของข่าวนะครับว่าเป้าหมายของเขาคือ Robinhood แต่เป้าหมายของช่องของเรานะครับคือวันที่22กุมภาพันธ์23กุมภาพันธ์ที่ทาง SHIBA INU นะครับกับวานกูรูจะมีการออกมานะครับแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับ Roadmap ที่สำคัญ NFT Metaverse นะครับและก็อะไรอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องของชิบะเนี่ยว่าแนวโน้มเนี่ยจะเป็นยังไง เขาพูดประมาณนี้นะครับว่าแนวโน้มของชิบะเนี่ยจะเป็นยังไงและผมเชื่อว่าอันเนี้ยถ้า เรื่องของ ยูเครนกับรัสเซียนะครับและตลาดคริปโตไม่เกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ตลาดเนี่ยกลายเป็นตลาดแบบ crypto company นะครับคริปโตซอมบี้นะครับไม่ใช่ crypto company คริปโตซอมบี้นะครับหรือตลาดแบบซอมบี้นะครับคือเหมือนกับ วาฬเนี่ยเอาเข้ามาเล่นในกระดานนะครับเหมือนเลี้ยงราคาไว้นะครับให้ราคามันนิ่งเนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าชิบะเนี่ยจะไปไม่รอดในวันที่22 23 กุมภาพันธ์ แต่ถ้าเกิดมัน เป็นสัญญาณตลาดกระทิงจริงๆหรือมันมีอะไรเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ มันอาจจะทะลุแบบ all time high ไปได้เลยหรืออาจจะกลับไปที่ 8,000 ได้เลยนะครับและไปวัดใจกันตรงนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 39% นะครับอาจจะไม่ถึง 50% เพราะณตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่ผมยังไม่เห็นการตลาดในสัปดาห์หน้า ดังนั้นผู้ชมคิดว่ายังไงครับ SHIBA INU จะเป็นอย่างไรต่อไป และจะไปต่อได้หรือไม่และมีแนวโน้มเป็นยังไง ท่านผู้ชมคิดว่าโรบินฮูดเป็นการปลดล็อกการลงทุนของวาฬหรือเปล่า หรือว่า วันที่ 22 23 กุมภาเป็นการปลดล็อกการลงทุนของวาฬ ต้องคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ วาฬมีการกระจายพอร์ตการลงทุนและเน้นไปทาง Metaverse เราทำ อีกคลิปไว้แล้ว ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ติดตามหรือเปล่า แต่เอาละนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เรื่องของ Metaverse เนี่ยจะทำให้วาฬเนี่ยเริ่มมีการ ลงทุน นะครับในรูปแบบกระจายความเสี่ยงแต่ไปเน้นกำไรใน Metaverse นะครับโดยมองชิบะเป็นภาพของ Metaverse มากกว่าตัวเหรียญก็เป็นไปได้ นั้นผู้ชม เห็นนะครับว่ามันมีหลายแนวทางเดา ต้องเดานะครับและเดาถูกไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นสั้น ผมต้องย้ำนะฟิวเจอร์เล่นสั้น แทงสวน ผมบอกเลยนะครับว่าตายอย่างเดียว คุณดูแล้วกันนะครับวันนี้ชิบะมีการ spike ขึ้นนะครับ ที่ 3,400 จาก 3,200 3,300 นะครับ spike ขึ้นมา 3,400 โดยที่ตลาดเนี่ยมัน ของคริปโตมันกึ่งซอมบี้เลย นะครับคือมันไม่มีการขยับอะไรมาก นะครับรวมถึงกระดานแดงแต่ชิบะมันดันทะลึ่งเขียว ฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นการบ่งบอกสัญญาณอะไรก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สัญญาณนี้มัน ทำให้เราเห็นถึงอะไรและพฤติกรรมของวาฬตั้งใจจะทำอะไรเราไม่รู้นะครับแต่เรารู้ว่า วาฬ ช้อนในแต่ละวันเนี่ย เป้าหมายนะครับคือชิบะหรือ Metaverse กันแน่ อันนี้เราก็ต้องไปตั้งคำถามกัน เอาละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้เรามีกลุ่มชิบะด้วยทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดทั้งลิงก์และ QR Code ให้นะครับเรามีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับคือ Penguin นะครับคล้ายๆนะครับกับ TikTok เลยแต่มันข้อดีมันสามารถสร้างรายได้ได้และ มันจะออกเป็นเหรียญนะครับที่ชื่อ Penguin Stock จดทะเบียนใน Binance ท่านก็สามารถเข้าไปสร้างรายได้ได้ในนั้นนะครับพอสร้างรายได้ได้ก็สามารถที่จะ เก็บรายได้เหล่านั้นเก็บเงินเหล่านั้นนะครับมาแลกเป็นเงินบาทได้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันและเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ